ซิฟิลิสเป็นโรคติดต่อทางพสพที่ยังต้องระวังนะคะ รู้ไหมว่าโรคซิฟิลิสเป็นโรคติดต่อทางพสพที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียทรีโพนีมาพาลิดุมนะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรคนี้กันค่ะ ซิฟิลิสอาการเป็นยังไง ซิฟิลิสมีสี่ระยะที่สำคัญ มีระยะเริ่มต้น ระยะที่สอง ระยะแฝง และระยะสุดท้าย ในระยะที่หนึ่ง ระยะแรกคุณอาจจะมีแผลเล็กๆที่ไม่เจ็บ เป็นแผลที่ไม่เจ็บนะ บริเวณที่คุณสัมผัสกับเชื้อ เช่น ที่ของลับ ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง หรือแผลที่ปาก ในระยะที่สอง อาการอาจจะมีผื่นขึ้นทั่วร่างกายนะคะ ผื่นที่ฝ่ามือ ผื่นที่ฝ่าเท้า เป็นวงวงวงหลายวงเลยนะคะ มีอาการไข้ได้ ปวดตามข้อต่างๆ และถ้าไม่รักษาก็จะเข้าสู่ระยะแฝง อาการในระยะที่หนึ่งกับระยะที่สองจะหายไปเลย ก็คือไม่มีอาการอะไร แต่ว่ายังมีเชื้ออยู่นะ ถ้ายังไม่รักษาอีกก็จะเข้าสู่ระยะสุดท้าย ระยะสุดท้ายก็จะทำให้เกิดปัญหาทางระบบประสาทและก็หัวใจได้นะคะ และโรคนี้ป้องกันยังไงมาฟังกัน ป้องกันโดยการใช้ถุงทุกครั้งที่มีพสพตั้งแต่ขั้นใช้ปากถึงขั้นร่วมรัก และตรวจสุขภาพประจำปีเพื่อเช็คความปลอดภัยของเราเองนะคะ โรคซิฟิลิสรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะถ้าเรารู้ แล้วก็รักษาตั้งแต่แรกเลยนะ ถ้าใครสงสัยว่าตัวเองกำลังเป็นอะไรหรืออยากปรึกษาปัญหาสุขภาพต่างๆ ก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าช่อง TikTok แล้วทักมาปรึกษาได้เลย ตอบไวมากๆเลยค่ะ